นี่นะครับใครที่สนใจอยากกินหมูป่านะชุดนี้เป็นหมูขุนนะครับนะ กำลังน่ากินน่าหันน่าทานเลยนะนี่นะครับหูสั้นๆหูตั้งๆหมูป่าเลือดร้อยนะใครที่สนใจ อยากจะกินเนาะ หรืออยากจะเอาไป เลี้ยงต่อนะ อยากจะกินอยากจะเอาไปเลี้ยงต่อหรืออยากเอาไปทำ เมนูเด็ดไปอะไรก็แล้วแต่ท่านนะติดต่อมาได้เลยนะครับอันนี้บ้านวังกระทะตำบลวังกระทะอ่าอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่นะ แผนให้ดูกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะ เราช่วยกันอ่าเป็นสื่อกลางสื่อโฆษณาให้กับอ่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับมีเยอะนะมีเยอะเนอะ มีหลายรุ่นหลายชุดมากเลยนะครับนี่นะ ใครที่สนใจอยากจะกินเนาะ หรืออยากจะเอาไปเลี้ยงทำพ่อแม่พันธุ์นะถ้าอยู่บนอ่า ปากช่องนะครับปากช่องนะ ก็มาที่นี่ได้เลยผม อ่ามาเจอแหล่ง แหล่งหมูละเลี้ยงง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูผมดูแล้วไอ้เขาเรียกอะไรอะกากถั่วเหลือง
กากข้าวโพดเรามีหยวกกล้วยหรืออะไรก็ใช่
อ๋อกากข้าวโพดเหรอครับ
สับให้เขากระถิน
อื มนี่นะครับนี่นะมีกากข้าวโพดตรงนี้นะผมนึกว่าไอ้อะไรนะกากกากที่ทำทำน้ำเต้าหู้ทำอะไรนะ
อันนี้เป็นกากที่เขาทำน้ำข้าวโพด
อืม
ขายอะค่ะข้าวโพดหวาน
แพงไหมครับตัวเนี้ย
อันนี้พี่เขาไป ดีลกับโรงงานที่ว่าส่งในเซเว่น
อ๋อ
ทีนี้พอเขากินอาหารเดียวกันกับหมู เราก็เลย
ครับ
มันเหลือไงก็เลยอยากเลี้ยงเป็ดเพิ่มเพราะว่ามันก็ลดต้นทุนอาหารได้
อื ม ครับก็ลองดูเนาะเผื่อเผื่อได้ผลผลิตดีเนาะ อันนี้คือต้องลองทุกอย่าง <laughs> ไม่ลองก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่า เราเสียเวลาเลี้ยงไปแล้วเราก็เลยต้อง
เออครับครับ
หลายๆอย่าง
นี่นะครับลองดูเนาะใครที่สนใจ อยากจะกินหมูนะ
อืม
ก็ ที่นี่เลยนะแนะนำเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยถือว่า
อันนี้พวกแคมปิ้งเขาก็จะมาสั่งช่วงหน้าปีใหม่อะค่ะ
อืม
เราก็จะทำให้เขาแล้ว
เดี๋ยวหมดฝนหมดฝนนี่ก็มากันหมดแล้วนะครับผมว่านะ
ใช่
หมดฝนนี่ก็จะมากันเยอะแล้วอ่า พวกที่มาเที่ยวเขาใหญ่เนาะ เราก็เป็นอีกหนึ่งสื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะกับลูกค้าทุกท่านเนาะถือว่าช่วยกันเป็นสื่ออ่าการโฆษณาการขายสินค้าให้นะใครที่สนใจก็โทรมาที่นี่เลยตามเบอร์ที่ อ่าขออีกรอบแล้วกัน
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแปดสองแปดสาม
อ่าโอเคนะครับใครที่อยู่ตามนี้ก็โทรมาตามเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ